โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ต้องทน ชีพตนและคนร่วมเดิน ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินเมืองสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เอาไหม อาจารย์คือเคยเล่นอยู่
อีหล่าอีหล่าร้องผิดตลก
ฮะ
เขียนใส่ฝาห้องว่าต้องจำไว้
เอ้ยมันถึกแล้ว
เอาเถอะ
หลังคาเรือน
หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จังกะยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อรบเลือน น้องอ่อนวอนขอ อยากมีสมัยมันเพื่อนภาพฟังข้างใจยำเดือนฟังไม่เลือนแต่คงต้องรอ
สดสว
เฮ้ยบ้าบ้านี่
ดพี่น้อง
<laughs> เมื่อยไปลูก
พัดเขียน <laughs> พัดเขียนว่าหยังก่อใส่ฝาห้อง
เพิ่น
พัดเขียนว่าอีหยังใส่ฝาห้องก็
เพิ่นเขียนฝัน
เขียนฝัน
ไว้ข้างฝา
ตั้งกะจะคอย
ไปยัง
คอยเขียนเลขไว้แต่ซื้อวันที่สิบหก
โอ้ย ตัวไหนล่ะบ้านนี่
ฮะ
ตัวไหน
อีอีไหนรู้เสาว่าตัวใดก่อแปดสาม
เออ
หมู่เจ้าอย่าไปเสียรอบนี้แปดกับบ่มาอีกเสื้อข่อย
แปดมามาตัวใดมาแล้ว
เก้าแท้แน่นอน
เก้าหยังสาเก้าหยัง
ฮะ ซื้อไปแล้วแต่แต่เก้าศูนย์จะมาหอดเก้าเก้าว่าต้องออกจากเก้าหรอกข่อยว่า
อีละ บอกเลขดูภาษาใบดู นี่ใบมือนี่
อะไร อ๋อ อะไรเกี่ยวกับแบบนี้ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได เอาเงินบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้โตนแฟนอายไก่ยานน้องอายแน่เด้อ
องนะครับผม นางเอกหน่อยทั้งเลี้ยนทั้งล่ำไปน้ำ <laughs> ฝากไปลูกเป็นหลานพี่น้องในเด้อนะครับพี่น้องเช่าบ้านฝ้าหยาดพี่น้องตำบลฝ้าหยาดพี่น้องยโสธรนะครับผม เอาอีหลาบอกกับพี่น้องเข้าเด้อบ้านนี้ ตัวแฟนมาจังได
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได เอาเงินบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้โตนแฟนอายไก่ยานน้องอายแน่เด้อ
เอ๊
สิว่าให้ตัวจะได้น้องแฟนน้องบ่ตัวหัวกระแตกทนแล้ว
ค่ะน้องอายสกนาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ สวัสดีแม่ๆได้ไลฟ์สดน้ำเดินจ้า อีหลาอยู่ปหาจ้า ลูกพนกจ้า
สิไปขอใครลูกเสือเมื่อใดก็ลูก
วันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้นะคะ
ยี่สิบเก้าสะสามสิบบ่มีได้เนาะสะ
โอ้ยกูพาพันบาทไหนไม่สามสิบเลยนี่เอา
<laughs> วันที่ยี่สิบเก้ากับวันที่หนึ่งบ่ลูก
ค่ะ
ครับวันที่หนึ่งยี่สิบเก้ากับวันที่หนึ่งน้องอายไม่ได้ไปนะครับไปขอใครลูกเสือเพราะว่าต้องนอนคืนไปเข้ากิจกรรมนะครับพี่น้องครับ หันบ่มีกิจกรรมการเล่นไปเล่นมาได้อยู่นะครับผมขอบพระคุณพี่น้องที่มาเซลฟี่รางวัลนำใจด้านหน้าเวทีพร้อมนะครับที่มอบให้กับลูกสาวนะครับพี่น้องนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
หลานสาวพี่น้องมัตตปามัน อยู่กลางป่ามันครับยากับปูนะครับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามก็คือสิเห็นนะครับผมหาเงินนะครับดูแลจุนเจือครอบครัวนะครับ
อ่า
อีหละ พึ่งน้อยจะจะทอนกันนะลูก เอ
ค่ะอันแม่แม่คะคนใดที่จะถ่ายรูปคู่กับน้องนะคะสามารถเข้าไปถ่ายหลังเวทีได้เด้อค่ะเด้อคัดสิถ่ายอยู่นี่ตั้งแต่นี้ฮอดแจ้งกะถ่ายบ่แล้วเด้อข่อยว่า
อ
เอ้า ลองให้แม่ใหญ่ฟังแน่ลูก
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพพระจน ต้องทุกข์ต้องทน ชีพตนและคนร่วมเดิน ขอบคุณค่ะ
สะอ่อนคักบ่ได้ยินโดดแล้วอืมโลกของตะกะแตน
นักร้องบ้านนอกก็ได้นะคะยาย
นักร้องมานอกปะลูก
ยังก็
นักร้องบ้านนอกค่ะ
เอาจังหน่อยอีแม่ฟังเลยลูก
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินเมืองสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เอาไหม อาจารย์คือเคยเล่นอยู่
อีหล่า อีหล่าร้องผิดตะลูก
ฮะ
เขียนใส่ฝาห้องว่าต้องจำไว้
เอ้ยไปถึกแล้ว
เอาเถอะ
หลังคาเรือน
หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จังกะยานอีก แก่ที่พ่อปันยี่ห้อรบเลือน น้องอ่อนวอนขอ อยากมีสมัยมันเพื่อน ภาพฟังข้างใจยำเดือน ฟังไม่เลือนแต่คงต้องรอ
สดสว
เฮ้ยบ้าบ้านี่
ดพี่น้อง
<laughs> เมื่อยไปลูก
พัดเขียน <laughs> พัดเขียนว่าหยังก่อใส่ฝาห้อง
เพิ่น
พัดเขียนว่าอีหยังใส่ฝาห้องก็
เพิ่นเขียนฝัน
เขียนฝัน
ไว้ข้างฝา
ตั้งกะจะคอย
ไปยัง
คอยเขียนเลขไว้แต่ซื้อวันที่สิบหก
โอ้ย ตัวไหนล่ะบ้านนี่
ฮะ
ตัวไหน
อีอีไหนรู้เสาว่าตัวใดก่อแปดสาม
เออ
มูเจ้าย่าไปเสียรอบนี้แปดกับบ่มาอีกเสื้อคอย
แปดมามาตัวไหนมาแล้ว
เก้าแท้แน่นอน
เก้ายังสาเก้ายัง
ฮะ ซื้อไปแล้วแต่แต่เก้าศูนย์จะมาหอดเก้าเก้าว่าต้องออกจากเก้าหรอกคอยว่า
อีละ บอกเลขดูภาษาใบดู นี่ใบมือนี่
อะไร อ๋อ อะไรกันเป็นแบบนี้